สวัสดีครับ ผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านขออนุญาตใส่นามเอิ้นผู้ชมว่าพี่น้องคือเก่าเนาะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง พี่น้องครับ ต้องขอขอบคุณทุกทุกกำลังใจอันเหนียวแน่น ขอบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรซอยปกป้องคุ้มครองพี่น้อง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ มีสติปัญญาอันแตกฉาน ควบคู่กับความกล้าหาญพี่น้องครับ คลิปนี้ต้องขออภัยหลายๆ ที่เก็บรายละเอียดมาบ่หลาย เนื่องจากไฟล์เสียงตอนถ่ายทำมีปัญหาจำเป็นต้องบรรยายให้พี่น้องฟังประกอบภาพและเก็บเพียงบางช่วงบางตอนที่พอสิใส่ได้มาฝากพี่น้องปะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าสู่เนื้อหา
มาแพร่หลายนี่ปีใดนี่ออกหลายหลายอีหลีเนี่ย
ทีนี้ ก็มันก็ตายแน่ครับตายแน่ยั่งแน่ครับก็เด็กถ้าผมขายมันนี่ก็มีเงินล้านฝากครับเบาสบายสบายเลยมีเงินล้านฝาก
อืมเอาเอาบอกเปิดใจเลยเนาะ
อยาก ครับครับเปิดใจเลยมีเงินมีเงินล้านฝากครับขายควายนี่แหละครับให้หน้าบ่มีหรอก
อ่าเพราะว่ามันสิได้
พี่น้องกันหลายครับ
เพราะว่าสิได้เป็นเป็นเขาเอ่นว่าเป็นตัวอย่างให้เยาวชนรุ่นใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับแมนแมนแมน
บ่รังเกียจการเลี้ยงควายจังซี่เนาะ
ครับผม
ครับ
ถึงเป็นคนตันตันก็ถือว่าโอเคอยู่
ครับ ทุกมื้อนี่ควายมีค่ากว่าทองอีก
ครับ ครับโอ้ผม
อื
เฮ็ดเงี้ยนสองหลังสองปีแล้วครับ
ม ครับนี่
หลังละเจ็ดแสนเหมือนได้ครับ
หลังละเจ็ดแสนสองหลังสองปี
ครับ ครั้ง ครับแล้ว
เฮ็ดเฮียนได้ปีละหลังว่าซั่นทั่วไป
ครับแมนแมนแมนปีละหลังเลยครับ
<laughs> เฮ็ดเฮียนปีละหลังได้ได้ย้อนควายนี่แหละเนาะครับเนาะ
ครับ ครับเดี๋ยวพ่อได้อยู่ได้กินยันกล้วยนี่แหละครับ
อืมให้หน้าตากร้าก็บ่มีน้ำเขาดอกเนาะ
ก็ขาย ครับผมถูกขึ้นอย่างนี่นั่นไอ้เพียครับคุณเนตรพอเนตรบ้านน้อยครับ
อืม
ให้ผมสามสิบครับผมบ่ปล่อย
โอ
ค้รับนั่นน่ะคือเพียกน้อยๆแหละครับประมาณได้สองปี
ผู้หรือแม่ก็
ตัวตัวผู้ครับตัวผู้
อ๋อผูกเผือกเผือกเนาะครับเนาะ
ครับเราเกษียณแล้วเราเรามาขอซื้อเยอะเรามาบ้านปุ๋ยอยู่หน้าเราเห็นแล้วครับผมว่าผมพันปล่อยหรอกครับนะว่า
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิสนเป็นการสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้ขอความรู้จากพ่อประสิทธิ์ผู้เพิ่นประสบความสำเร็จในการเลี้ยงควายที่ว่าสูงครับสนทนาไปเรื่อยๆอยากรู้เรื่องหยังก็สิถามไป
ครับถาม
อาจสิวนไปวนมาเนี่ยก็มีลางเทื่อครับ
อืม แต่ว่ามือวานผมไปกรมปศุสัตว์นะมือวานผมไปขอยาน้ำลูกพี่บุญเยี่ยมครับหมอใหญ่อำเภอแก่งสนามนั่งนี่แหละครับ
ครับ
ให้ขี้โม่มา
อืม
ให้ขี้โม่มาสามขวดครับขวดละสามสิบตัว
ครับ
หนึ่งซีซีครับขี้โม่นี่ เราก็บอกว่าเป็นโรคข้อบวมนะครับ
อืม
ข้อบวมแล้วกับวัคซีนปากเปี้ยเท้าเปี้ยครับให้ฉีดเพราะว่าจันมันมากกว่าปีนี้มันมาเร็วกว่าทุกปีก็วางที่
โอ้ตอนนี้มันเริ่มมาแล้วมันบ่
ครับก็วางสั่นแหละครับแต่ว่าผมก็เริ่มขีดในบ้านแล้วครับแต่ว่าเราออกไปแล้วล่ะเขามาตามไปขีดได้เก่าแล้วครับ ครับ
โอ้ก็ยังตามไปคือเก่าเนาะ
ครับกับคนรู้จักกันเนาะจะทำยังไงครับเจ้ามา
ครับใส่ตัวแม่ตัวหลักครับ
ตัวรักเรียกเลยครับนี่ตัวผมผมปล่อยแล้วครับนี่เจ็ดหมื่นพร้อมพร้อมคลอดครับทุกตัวมักตัวได้เรียกกันเลยครับพี่น้อง
โอ้เจ็ดหมื่นพร้อมคลอด
หลายครับ ครับ ครับพร้อมคลอด
โอ้ราคาแบบว่าเกษตรกรนี่
ครับสบาย
จับต้องได้สบายเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นไปรอไปรอคลอดรอกินน่องเลยเจ็ดหมื่น
ตัว ครับ ครับเจ็ดหมื่นมันเรียกกันเลยครับมักตัวได้เรียกกันเลยผมปล่อยไปแล้วเหยียบสี่สิบตัวแล้วปีนี้
นี่นะครับแม่ใหญ่
ปีนี้ผมได้เป็นปีนี้ได้เป็นล้านครับปีนี้ปีนี้
<laughs> พี่น้องครับคลิปนี้ก็ถึงว่าเป็นคลิปพิเศษคักนะครับมาพอฝูงควายหลายกว่าตลาด
ครับ
หลายกว่าตลาดนัดเนาะ
ครับพอได้อันนี้อันยุคุณน้องกับมีอีกครับยุคุณน้อง
<laughs> ว่าเบาเรียงเราว่าเขามาจากไหน
แล้วก็ อันอันนี้ก็ ผมก็ไปหาเบิ้งตลาดนัดตัวนี้มันไงเขาตาผมครับผู้ใหญ่ทองใหญ่ครับ
อืม
ผมก็เอามาขาใหญ่สำคัญขาใหญ่ดากมันม้วนนะครับผมก็เอามาเอามา
ครับ
เอามาทับเรื่อยๆ ถ้าถ้าลูกทับแมงสิผมว่าผมสังเกตเบิ้งนี่มันสิน้อยลงเรื่อยๆหรือมันสิรีบลงนะครับ
อืม
ผมเลยไปหาพอไม่ทุกปีครับปีนี้ก็มาแล้วแต่ว่าตายแล้วจะเป็นหยังตาย
โอ้ปีนี้ได้มากับบ่มาค้ำมูคูณนำ
ครับมาตายของผมเนาะผมก็สิไปหามาใหม่อยู่ผมก็สิปล่อยเบิดครับซุ่มตัวผูพวกเนี่ยซุ่มถ้าว่ากันเอาไว้กับทับได้อยู่แต่ผมหักว่าไว้ดอก
ครับ
ครับเขาเจ้าก็มาถามผมอยู่เนี่ยสามตัวแสนเนี่ยสามตัวสิบเนี่ยผมว่าท่านปล่อยมู่นี่
อ๋อสามตัวร้อยเนาะ
ครับสามตัวอะไรมู่นี่มู่นั่นครับ ครับเขาเจ้ามาให้บ้านบ้านแจ้งก็มาให้ตัวละสี่สิบครับคุ้ม
อืม
นั่นตัวนั้นสี่สิบตัวนี้สี่สิบมันมีอยู่สี่ห้าตัวเจ็ดเจ็ดตัวนี่แหละครับรุ่นนี้แหละ
ครับ อืมรุ่นนี้นะครับเนาะ
ครับรุ่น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 นี้ครับ
เพิ่นมาให้สามตัวร้อยเนาะ
ครับสามตัวร้อยคนเราได้เนี่ย
ตอนนี้มีจักตัวก็ครับ
ผมนับบึงมันมันผมขายไปกันสามประมาณห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดตัวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเด้อไปได้เบิ่งแล้วก็เลยครับ
ครับ
อยากได้หยังกับเขามาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อควายงัวก็ได้หลายอยู่ครับ
ครับ
จ้า มักตัวไหนเอาตัวไหนมักตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ครับ
ครับพี่น้องเป็นจั่งใดน้อฟังจบแล้ว ครับก็ถือว่าอาชีพเลี้ยงควายนี่ก็ ถ้าเรามีใจรักเนาะครับเนาะก็ถือว่าเป็น อาชีพที่เลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดี อีกอาชีพหนึ่งครับยกตัวอย่างเช่นพ่อประสิทธิ์ที่ เห็นนี่แหละครับ ผมก็สิสรุปจั่งซี้เนาะครับพ่อประสิทธิ์ก็มีควายอยู่สองคอกรวมกันกว่าร้อยตัว พ่อก็เปิดแบ่งทุกตัวนะครับเด้อ เปิดแบ่งทุกตัวเราก็สายบ้านๆครับ บ่แม่นบ่แม่นสายน้ำแดงนะครับเด้อ เนื่องจากว่าการขยายพันธุ์พ่อใช้วิธีเปลี่ยนพ่อคุมฝูงอยู่ตลอดเนาะครับเนาะ แต่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือหน้าหน้าเอิ้นว่าหน้าหนีน้ำท่วมครับในพื้นที่สิเป็นน้ำท่วมบ่มีหญ้ากินแล้วก็ฝูงควายหลายขนาดนี้ก็สิเฮ็ดให้มีสภาพที่ ผอมโซเนาะครับเนาะผอมโซไป ครับ กะ พี่น้องถ้าพี่น้องสนใจจั่งใดก็อยากให้โทรคุยกันก่อนเนาะครับเนาะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ ก่อนที่สิมาเบิ่งโต คิดนำพี่น้องครับบ่อยากให้เสียเวลาครับ นอกจากที่สิเสียเวลาแล้วก็ต้องมีเสียค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีกเนาะ สมัยนี้ก็การสื่อสารก็ถือว่าเห็นภาพเห็นเสียงได้เนาะครับเนาะ ก่อนที่สิเดินทางมาก็ ขอเบิ่งภาพหรือว่าโทรคุยกันให้ละเอียดก่อนครับพี่น้อง สุดท้ายก็ขอฝากครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเก้าชนะจนนี่แหละครับ แล้วก็เพื่อรอรับชมคลิปต่อไปว่า เก้าชนะจนนี่ครับสิพาพี่น้องไปเยี่ยมชมฟาร์มใดอีก สวัสดีครับ